รู้หรือไม่การสร้างแบรนด์ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องว่าสร้างตัวตนของเราเป็นใคร แต่คือการที่เราจะต้องบอกออกไปให้กลุ่มเป้าหมายรับรู้ และเข้าใจในตัวตนของเราให้ได้ เพราะถ้าเราสร้างแบรนด์แล้วไม่ได้บอกออกไป แบรนด์ก็ตายซากแน่ มีคำกล่าวที่เกี่ยวกับการบอกเรื่องราวของแบรนด์ที่น่าสนใจว่า เรื่องราวเปรียบเสมือนออกซิเจนของแบรนด์ พวกมันพาผู้คนออกเดินทาง สร้างภาพในจินตนาการ และพาพวกเขาไปสู่โลกที่พวกเขามองเห็น และสัมผัสได้ถึงประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความเป็นมนุษย์ ดูอย่างแบรนด์ Patagonia ใช้เรื่องราวเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ และการเดินทางผจญภัยในถิ่นทุรกันดารเพื่อสื่อสารกับลูกค้า พวกเขาไม่ได้ขายแค่เสื้อผ้า แต่ขายไลฟ์สไตล์และความมุ่งมั่นต่อสิ่งแวดล้อม เรื่องราวเหล่านี้ทำให้ Patagonia กลายเป็นแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์และเป็นที่รักของลูกค้าทั่วโลก เพราะเรื่องราวช่วยดึงดูดผู้คนให้พวกเขารู้สึกมีส่วนร่วม เห็นภาพและเชื่อมโยงกับประสบการณ์ที่มนุษย์ได้ เมื่อเรื่องราวดีตามแบรนด์ที่เราสร้าง แล้วแบรนด์เราจะได้มีตัวตน มาเรียนรู้การสร้างแบรนด์อย่างแท้จริงก่อนจะสายเกินไป เพราะการสร้างแบรนด์ผิดจุด ธุรกิจเราอาจจะพังได้ สนใจ inbox มาได้เลยนะคะ สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊ก7เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding 101 plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ